คือตาเคยฟังจากบทสวดมนต์ที่บอกว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อเรารู้และเราตื่นเราก็จะเบิกบาน
ครับ ครับ
รู้ เราก็ต้องรู้จักตัวเองนั่นแหละค่ะไม่ต้องรู้อะไร รู้จักตัวเองจริงๆรู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันตัวเอง
ครับ ครับ
เมื่อเรารู้จักตัวเองรู้จักนิสัยรู้จัก กิเลสของเราเนี่ยแล้วเราตื่นจากกิเลสนั้นได้อะค่ะ ตื่นจาก อัตตาของเราอะค่ะ เราเห็นอัตตาเราไม่คล้องแวะหรือว่าเราอาจจะคล้องแวะแต่เราก็รู้เท่าทันเขา
ครับ
อันนี้เราก็จะเริ่มค่อยๆตื่นก็คือเมื่อเรามีสติแล้วรู้เท่าทันกิเลสบ่อยๆบ่อยๆกิเลสก็ทำอะไรเราไม่ได้ความโกรธความโลภความหลง
ครับ ครับ
ก็จะมาย้อมใจเราไม่ได้ถึงย้อมได้ก็ไม่นาน
ครับ
เราก็จะ หลุดจากเขาได้ง่ายเราจะรู้เท่าทันว่าอ้าวนี่ฉันเป็นทาสเธออีกแล้วอ้าวนี่เธอพาฉันไหลอีกแล้วอ้าวนี่อยากซื้อช้อปปิ้งเอาฉันไปตามเธอเอาซื้อเสร็จแล้ว ทีเนี้ยเมื่อเรารู้เราตื่น
ครับ
ความเบิกบานก็เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเรามีสติรู้เท่าทันกิเลสเราก็จะไม่สร้างทุกข์ให้ตัวเอง เราก็จะรู้เท่าทันทุกข์แล้วเราก็จะเข้าใจทุกข์ด้วยว่า
ครับ อืม
ทุกข์มีเป็นปกติธรรมดา
อืม
มันเกิดอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปหวังว่าเราจะไม่ทุกข์
อืม
ตื่นมาก็ทุกข์แล้วค่ะหิวก็ทุกข์แล้ว
อืม
อยากเข้าห้องน้ำก็ทุกข์รู้สึกร่างกายสกปรกต้องแปรงฟันก็ทุกข์แต่ทุกข์น้อยทุกข์มาก แต่เราไม่เคยสังเกตไงเราไม่ได้รู้สึกว่ามันทุกข์เราต้องรู้สึกว่าเรื่องนี้มันใหญ่ๆเราถึงจะทุกข์เราถึงจะสังเกต
ครับ ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจทุกข์ให้เป็นปกติ เราก็จะรู้ว่าความทุกข์มีอยู่แล้ว เราอ่ะ ต้องหาทางดับมันทุกๆวันมากกว่าก็คือต้องใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ไม่เช่นนั้น
ครับ
เราก็จะสร้างปัญหาเพิ่ม แต่ถ้าเรามีปัญญาและเข้าใจในปัญหานั้นจริงๆ
อ่า ครับครับ
เราจะไม่ไปสร้างปัญหาเพิ่มแต่เราจะแก้ปัญหาปัญหาของเราส่วนใหญ่คือเราไม่เคยกลับมาหาปมของชีวิตไม่เคยมาหาความทุกข์ของตัวเอง
ครับ
แล้วมันก็ทำหน้าที่เรียกร้องอยู่ตลอดเวลาหาสิ่งที่มันต้องการ
ครับ
เพราะมันไม่เต็มไม่อิ่มไม่พอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรากลับมารักษาใจตัวเองอย่างพูดเราเป็นมีปมว่าเราขาดความรัก
ครับ
เราก็เลยไม่เคยที่จะได้รับจากใครแบบคุณต้องรักฉันอย่างเดียวคุณต้องให้ฉันคุณต้องตามใจฉันเป็นอย่างที่ฉันต้องการเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครทำให้เราได้
อืม ครับ
สุดท้ายก็เลยหาทางออกเจอว่าเอ้า แล้วทำยังไงเราจะกลับมารักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองเป็นล่ะ
ครับ
ก็เมื่อเราเห็นใจตัวเองและเข้าใจตัวเอง